ที่รัก วันหยุดอาทิตย์นี้เราไปเที่ยวกันไหมคะ เราไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ ไปนอนค้างสักคืนสองคืนก็ได้ค่ะ
ที่รัก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เราต้องช่วยช่วยกันประหยัดสิ
อีกละ ชวนไปไหนไม่เคยไปเลย แค่ไปเที่ยว จะหมดสักเท่าไหร่เชียว คุณก็เงินเดือนเยอะ
แต่เราก็ต้องประหยัดนะ ไปเที่ยวแต่ละทีเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆนะ
ค่ะ ไม่ไปก็ไม่ไป
ที่รัก เปิดประตูให้ผมหน่อยสิ
ไม่เปิด
ที่รักไม่เปิดประตูให้ผม แล้วจะให้ผมไปนอนที่ไหนล่ะ
ก็ไปนอนโซฟาข้างล่างนู่นสิ ไม่ต้องมาเรียกอีกนะ เจนจะนอน เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมไม่เคาะอีก
ทำอะไรอยู่ครับ
ที่รัก กระเป๋าเจนมันเก่าแล้วว่า ที่รักซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้เจนหน่อยได้ไหมคะ
มันก็ไม่ได้เก่านี่ ยังใช้ได้อยู่เลย เดี๋ยวผมขัดให้ใหม่แล้วกัน
อีกแล้วนะ ชวนไปเที่ยวก็ไม่ไป ขอซื้อกระเป๋าใบใหม่ก็ไม่ให้ คุณไม่เหมือนเดิมนะ เมื่อก่อน คุณตามใจฉันทุกอย่าง ทำไมเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะเจน คุณฟังผมอธิบายก่อนได้ไหม
เจนไม่ฟัง คุณไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณไม่รักเจนก็
ที่รักคะ วันนี้เขาอยากกินเมี่ยงปลาทูจังเลย เราไปซื้อกันไหม
เอาสิ เดี๋ยวเราออกไปตลาดไปซื้อมาทำกันเนาะ
<laughs> น่ารักจังเลยอ่ะ อ้าวเจนนี่ เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย หน้าบูดหน้าเบี้ยวมาเชียว อย่าบอกนะว่างอนพี่โอ๊ตอีกแล้วอะ
ใช่ หนูนา เธอรู้ไหมว่าพี่โอ๊ตเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะ ฉันชวนไปเที่ยวก็ไม่ไป ฉันขอซื้อกระเป๋าใบใหม่ก็ไม่ให้ ฉันว่าพี่โอ๊ตต้องมีคนอื่นแน่ๆเลย
ไม่น่าใช่นะเจนนี่ พี่ก็ทำงานที่เดียวกับพี่โอ๊ต ไม่เคยเห็นพี่โอ๊ตมีใคร ปกติเวลาเลิกงาน ก็เห็นพี่โอ๊ตเขากลับบ้านตรงเวลาทุกวัน
ใช่ ฉันว่านะ เธอคิดมากไปเองหรือเปล่าเจนนี่ พี่โอ๊ตไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อย พี่โอ๊ตเขารักเธอจะตาย งอนมากๆอ่ะ ระวังเขาทิ้งเธอเอานะ
ก็ลองทิ้งฉันดูสิ ฉันเอาตายแน่
ฉันแค่ล้อเล่นเองนะ ทำเป็นจริงจังไปได้
โอ๊ย อยู่ไหนของเขาเนี่ย โทรไปก็ไม่รับสาย
ที่รัก ขอโทษนะที่ผมมาสายอ่ะ พอดีผมติดธุระนิดหน่อย
นี่มันวันเกิดเจนนะ คุณเห็นธุระคุณสำคัญกว่าเจนงั้นเหรอ ใช่สิ เดี๋ยวนี้คุณเบื่อเจนแล้วนี่ หรือว่าคุณมีคนอื่น
ไปกันใหญ่แล้วเจน คุณช่วยฟังผมหน่อยได้ไหม เลิกพูดจาประชดประชันผมสักที คุณรู้ไหม ที่ผมทำทุกวันนี้ก็เพื่อคุณนะ
เพื่อเจนเหรอ ขนาดวันเกิดเจนคุณยังมาสาย ยังอ้างว่าคุณติดธุระอีก
นี่มา มาดูนี่ มาลุกมา มา
รถใครเหรอคะที่รัก
ก็รถเจนไง
ที่รักซื้อให้เจนเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณนะคะที่รัก เจนรักคุณที่สุดเลย
ถ้ารักผมก็ช่วยฟังผมหน่อย เวลาที่ผมพูดอะไร อย่าเอาแต่ใจ งอนให้น้อยลงหน่อย ที่ผ่านมาที่ผมไม่อยากใช้เงิน ไม่พาคุณไปเที่ยว ไม่ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ ก็เพราะว่าผมตั้งใจจะเก็บเงิน ซื้อรถคันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณ
เจนขอโทษนะคะ ที่เจนเอาแต่ใจอ่ะ เจนรู้ ว่าที่ผ่านมาเจนทำไม่ดีกับพี่ เจนสัญญาว่าต่อไปนี้อ่ะ เจนจะไม่ทำแบบนี้อีก
ดีมาก ไปนั่งรถเล่นกันไหม